คิดยกกำลังสองวันนี้คุยเรื่องใกล้ตัวนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของค่าบริการโทรศัพท์มือถือหลังจากที่ผู้ประกอบการได้ใบอนุญาตคลื่น 3G ไปแล้วลดราคาอย่างที่ให้คำมั่นไว้จริงหรือไม่ค่ะวันนี้คุยกับอาจารย์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI อาจารย์คะตกลงโปรโมชั่น 3G ที่บอกว่าต้องลดลง 15% นี่ถูกลงจริงไหมคะ
นี่แหละครับเป็นปัญหาที่เราจะต้องดูกันนะครับ
ค่ะ
ย้อนความมาถึงเมื่อเดือนตุลาคมของปี 2555 คือปีที่แล้วนะครับมีการประมูลคลื่น 3G นะครับตอนนั้นก็เป็นข่าวฮือฮากันเพราะว่ามีผู้ประกอบการ 3 รายมาชิงใบอนุญาต 3 ใบกันผลที่เกิดขึ้นนะครับก็คือราคาของคลื่นความถี่ที่มีการประเมินไว้นะครับอยู่ที่ 58,000 ล้านบาทนะครับทั้ง 3 ใบรวมกันกสทช.บอกว่าเดี๋ยวมีการแข่งขันราคาประมูลก็จะดีเองก็ลดราคาจากราคาประเมินลงมา 70% ประมูลเสร็จนะครับขึ้นไป 3% จากราคาตั้งต้น ก็ได้ออกมาเป็น 41,000 ล้านบาทนะครับผลโดยสรุปก็คือการประมูล 3G ปีที่แล้วทำให้เรามีโทรศัพท์ 3G ใช้กันอย่างเต็มรูปแบบแต่ว่าก็เกิดปัญหาก็คือรัฐเสียรายได้ที่ควรจะได้รับนะครับถึง 16,000 ล้านบาทและในเวลาเดียวกันโครงสร้างตลาด 3G ในประเทศไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ให้บริการ 2G มีอยู่ 3 ราย AIS dtac TrueMove พอมาถึง 3G ก็ยังเป็น 3 รายแบบเดิมไม่มีการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นอันนี้จึงเป็นประเด็นปัญหากสทช.ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะครับว่าจัดประมูลที่น่าจะเรียกได้ว่าล้มเหลวนะครับจึงมีคำสั่งออกมาว่า
ค่ะ
จะต้องมีการลดราคาค่าโทรศัพท์มือถือเพราะว่าได้คลื่นราคาถูกไปจะต้องมาคิดค่าบริการถูกๆด้วยก็สั่งให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือลดราคากัน 15% ถึง 20%
ตรงนี้เป็นข้อบังคับเลยนะคะ
เป็นข้อกำหนดที่พูดออกมานะครับ หลังจากการประมูลเกิดขึ้นแล้วก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ หลังจากนั้นกสทช.ซุ้มเสียงก็เปลี่ยนไปบ้าง 15-20% คำว่า 20% ก็หายไปตอนนี้ก็บอกว่าต้องลดราคา 15% นะครับถ้าไม่ลดราคาไม่ออกใบอนุญาตให้กสทช.บอกว่าลดลง 15% แปลว่าค่าโทรศัพท์แต่เดิมนาทีหนึ่งประมาณบาทหนึ่งเนี่ยนะครับ97 สตางค์จะต้องลดลงเหลือ 82 สตางค์ค่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บอร์ดแบรนด์นะครับ33 สตางค์ต่อเมกะไบต์จะต้องเหลือ 28 สตางค์ต่อเมกะไบต์กำหนดว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือต้องกำหนดราคาไม่เกินค่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีแพ็กเกจต่างๆโผล่ขึ้นมายกตัวอย่างเช่นแพ็กเกจ AIS นะครับก็จะมีหน้าตาอย่างนี้มีบอกว่าราคาแพ็กเกจที่ 1 ราคาเท่าไหร่โทรได้กี่นาทีใช้ข้อมูลได้เท่าไหร่
อันนี้คือหลังจากปรับแล้วใช่ไหมคะ
หลังจากที่มีเป็นข้อมูลของสักประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้เองนะครับ
ค่ะ
คำถามก็คือ ข้อมูลที่เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจเนี่ยสอดคล้องกับข้อกำหนดกสทช.หรือไม่ ผมว่าดูได้ยากมากนะครับผู้บริโภคเองก็ดูไม่ออกเพราะว่าการกำหนดราคานั้นบอกว่า นาทีหนึ่งใช้เสียงคุยกันต้องไม่เกินเท่าไหร่ Data ต่อเมกะไบต์ต้องไม่เกินเท่าไหร่แต่ว่าเวลาขายผู้ประกอบการเอาของ2อย่างมาพ่วงเข้าด้วยกันกลายเป็นแพ็กเกจนะครับก็จึงเป็นวิธีที่มีปัญหามาก ในต่างประเทศนะครับถ้าจะมีการกำกับดูแลอัตราค่าบริการ 3G หรือบริการต่างๆเขาจะต้องกำกับดูแลเป็นทั้งแพ็กเกจไม่ใช่มาแยกเป็นเสียงกับมาแยกเป็นข้อมูลนะครับดูตัวอย่างในรูปนี้นะครับ สมมุติว่า กสทช.ของต่างประเทศนะครับเห็นว่าอยากให้มีบริการ เสียงกับบริการข้อมูลราคาถูกๆเขาก็จะแบ่ง เรียกออกมาเป็นตะกร้าบริการนะครับเป็นแพ็กเกจ มีหลายๆแพ็กเกจเช่นสมมุติว่าเรากำหนดให้มี 24 แพ็กเกจ มีแพ็กเกจใช้เสียงน้อยๆ Data น้อยๆนะครับมาถึงแพ็กเกจที่ใช้เสียงเยอะๆ Data ยังใช้น้อยไปจนถึงมีแพ็กเกจที่เสียงก็เยอะ Data ก็เยอะ
ค่ะ
เป็นแพ็กเกจเยอะๆแบบนี้ แล้วดูว่ามีการลดราคาจริงหรือไม่นะครับจากอดีตเอามาเปรียบเทียบกัน
คือผู้ประกอบการเขาจะต้องซอยย่อยให้เห็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
หรือผู้กำกับดูแลอย่างกสทช.จะต้องซอยย่อยออกมานะครับและดูว่าผู้ประกอบการ ถ้า มีแพ็กเกจแบบนี้มันใกล้กับตัวไหนและปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นตัวไหนเพราะฉะนั้นราคาลดลงจริงหรือไม่
ค่ะ
ก็มีการศึกษาของอาจารย์พรเทพเบญญาอภิกุลนะครับจาก NBTC Policy Watch นะครับถ้าเอาแพ็กเกจ 3G ที่ขายกันอยู่ในตลาดทุกวันนี้นะครับดูว่ามีการลดราคาสอดคล้องกับที่กสทช.กำหนดไว้คือ 15% หรือไม่นะครับก็จะเห็นนะครับว่า
ค่ะ
AIS มีอยู่ 18 แพ็กเกจมีเพียง 5 แพ็กเกจเท่านั้นนะครับที่ลดราคา 15% ขึ้นไป อีก 13 แพ็กเกจนั้นต่ำกว่า 5% ด้วยซ้ำนะครับส่วนของ TrueMove นะครับมีลดราคาเข้าเกณฑ์เพียง 9 แพ็กเกจที่ลดราคาต่ำกว่า 5% มีถึง 11 แพ็กเกจนะครับ DTAC มี 10 แพ็กเกจที่ลด 15% ขึ้นไป 2 แพ็กเกจที่ลดต่ำกว่า 5%
แต่ที่จริงเนี่ยต้อง
นะครับ
100% เลยที่จะต้องลดราคา 15%
ถ้าดู คำสั่งที่กสทช.ออกมามันจะต้องเป๊ะๆอย่างนั้นเพราะกสทช.ขู่บอกว่าหากไม่ลดราคาลง
ค่ะ
15% 20% จะไม่ออกใบอนุญาตให้ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับกสทช.กำหนดว่าต้องลดราคาลง 15% จริงๆแล้วลดกันโดยเฉลี่ยเท่าไหร่ AIS ลดลง 7.8% TrueMove ลดลงไป 8.5% มี DTAC ลดไปมากหน่อย 18% นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ กลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่
อย่างนี้จะสรุป ตรงๆเลยว่าค่ายนี้ดูแลผู้บริโภคมากที่สุดได้ไหมคะ
ในมุมหนึ่งก็อาจจะใช่นะครับเพราะ DTAC เขาไปออกแพ็กเกจที่ว่าเลือกใช้เสียงเท่าไหร่ก็ได้ Data เท่าไหร่ก็ได้แล้วมาประกอบกันมันก็เลยทำให้ผู้บริโภคสามารถที่ฉลาดนะครับสามารถเลือกแพ็กเกจที่ดีได้แต่ประเด็นสำคัญก็คือแม้จะมีการลดราคากันบ้างนะครับราคา 3G ในเมืองไทยไม่ได้ถูกเมื่อเทียบกับในภูมิภาคนี้นะครับเช่น ถ้าจะใช้ Data นะครับใช้ข้อมูล1กิกะไบต์นะครับของเมืองไทยอยู่ที่280 บาทตามอัตราที่กสทช.สั่งไว้แต่ถ้าดูในต่างประเทศอย่างผมเพิ่งไปเวียดนามมาราคาแพ็กเกจ 3G ที่นั่นถูกมากนะครับ 1.8 กิกะไบต์ใหญ่กว่าของที่กสทช.กำหนดที่เมืองไทยอย่างนี้นะครับราคาเพียง112 บาทอย่างแรกเลยนะครับควรจะต้องเร่งเปิดเสรีบริการโทรคมนาคมเพราะว่าการมากำหนดราคาให้ลดกันอะไรกันควบคุมได้ยากนะครับ
เปิดเสรีหมายความว่าจะมีผู้ประกอบการมากขึ้น
วิธีที่ดีก็คือ ให้มีหน้าใหม่เข้ามาถ้ามีหน้าใหม่เข้ามาก็ต้องตัดราคาต้องแข่งขันกันก็ไม่ต้องคอยมาจ้ำจี้จ้ำไชกันว่าจะต้องลดราคากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าราคาจะต้องลดลงเองโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่มีรายใหม่เข้ามากสทช.จะต้องกำหนดแพ็กเกจมาตรฐานกำหนดไปเลยครับดูว่าคนใช้ชอบใช้แบบไหนกันเยอะๆในเมืองไทยแล้วกำหนดให้มีแพ็กเกจมาตรฐาน4แพ็กเกจ5แพ็กเกจที่คนใช้เยอะๆแล้วบอกว่าแพ็กเกจเหล่านั้นราคาต้องลดลงเท่าไหร่ผู้ประกอบการรายทุกรายต้องมีแพ็กเกจเหล่านั้นอยู่ถ้าไม่มีแพ็กเกจนั้นจะต้องทำโทษจะต้องปรับนะครับ สุดท้ายนะครับจะต้องกำกับดูแลต่อเนื่องไม่ใช่มาดูครั้งเดียวอย่างที่กรณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยบอกขอให้ลด 15% ครั้งเดียวเมื่อเริ่มให้บริการเพราะว่าต่อไปเมื่อให้บริการต่อไปราคาก็จะต้องลดลงโดยธรรมชาติและราคาของบริการโทรศัพท์มือถือของประเทศต่างๆก็จะลดลงโดยธรรมชาติของประเทศไทยแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านก็จะต้องกำกับดูแลไม่ให้แพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านไปมาก
ค่ะ
โดยดีที่สุดก็คือควรจะต้องกำกับดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับว่าอย่างน้อยเราต้องถูกเป็นอันดับ2ในอาเซียน
ไม่ควรจะตั้งเป้าว่าให้ถูกที่สุดในอาเซียนเหรอคะอาจารย์
ถ้า อาจจะยอมให้บางประเทศที่ประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์เป็นเกาะนิดเดียวต้นทุนการให้บริการก็อาจจะถูกแต่ว่าถ้าไม่รวมประเทศเล็กๆแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องถูกที่สุดในอาเซียนในอีกไม่กี่ปีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการหากการประกอบธุรกิจในประเทศไทยยังมีต้นทุนสูงกว่าการทำธุรกิจในอาเซียนเช่นค่าโทรศัพท์แพงกว่าธุรกิจไทยก็จะแข่งขันไม่ได้อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่กสทช.จะต้องกำกับดูแลให้เกิดขึ้นได้จริงมิฉะนั้นก็คงกลายเป็นเพียงเสือกระดาษนะครับ
คนอาจจะบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ค้านเกินไปหรือเปล่าเพราะตอนนี้เร่งใช้ 3G กันแล้วเดินหน้าแล้วควรจะให้เดินหน้าต่อไปเต็มที่
ก็ควรเดินหน้าต่อไปครับให้บริการกันต่อไปแต่ว่าราคาต้องดีคุณภาพต้องดีนะครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบพระคุณครับ
ทั้งหมดคือคิดยกกำลังสองสำหรับช่วงนี้นะคะติดตามตอบโจทย์กันต่อค่ะคืนนี้คุณจิรชาตาเอี่ยมรัศมีคุยกับดร.สุภชัยพานิชภักดิ์ค่ะ